กันได้ไพ่เดินทางเดินทาง
ไปไหนเนาะ
เพราะนั่นคือชาวราศีกันในช่วงเดือนเมษายนนี้คุณจะชีพจรลงเท้าครับ
ใช่ค่ะ
ไปนั่นไปนี่ไปนู่นไปนั่นไปโอ้โหเดินทางบ่อย
อ่า
นะครับเพราะนั่นคือชาวราศีกันในช่วงเดือนเมษาเนี่ยก็จะชีพจรลงเท้าเดินทางทั้งใกล้และไกล
อืม อืม
นะครับหรือไม่ก็ไม่ค่อยอยู่กับที่
อืม
ถ้าเป็นงานก็เหมาะกับงานที่ต้องเคลื่อนไหวตัวเองบ่อยๆงานที่ต้องเดินทางงานที่ไม่อยู่กับที่งานที่ต้องแบบ
อืม
move ตัวเองเดินตรงนั้นไปตรงนี้นะครับหรือไม่ก็ไม่ต้องนั่งโต๊ะ
ค่ะ
นะเพราะนั่นคืองานในช่วงเดือนเมษาเนี่ยชาวราศีกันก็จะถ้าเป็นงานที่ต้องนั่งโต๊ะงานออฟฟิศเนี่ยก็จะไม่ค่อยทำงานหรอกครับ
อืม
ประมาณนี้นะอยากเที่ยวประมาณนี้นะฮะตรงนี้อยากออกไปข้างนอกแล้วหรือวางแผนการโยกย้ายก็ได้แต่เป็นงานเดิมย้ายจากที่เดิมย้ายงานเดิมย้ายจากที่เดิมไปที่ใหม่
อยากออก ค่ะค่ะ อืม
ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ถ้าเป็นเงินทองก็แน่นอนครับคุณก็จะมีดวงเกี่ยวกับการได้ซื้อรองเท้าใหม่
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อยวดยานพาหนะ
อืม อืม
หรือวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะก็ได้หรือมุมหนึ่งก็คือเหมือนที่บอกแหละครับมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับการเดินทางพอเดินทางแล้วได้เงิน
อืม อืม
ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักก็มี2อย่างครับอย่างแรกคือเดินทางไปด้วยกันเลยไปไหนมาไหนด้วยกันกับอีกอย่างหนึ่งคือเดินทางไปหากัน
อืม
เดินทางไปหาครอบครัวไปหาลูกไปหาแฟน
อืม แต่ไม่ใช่เป็นการเดินทางออกจากกันใช่ไหมอาจารย์โอ
ใช่เป็นการเดินทางไปมาหาสู่กันหรือเดินทางไปด้วยกันเลยนะครับตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
ส่วนคนที่ยังโสดเนี่ยก็ดวงชะตาก็จะเป็นเหมือนคนไกล
อืม
แชทสื่อสารเดินทางไปหากันเดินทางมาเจอกันก็ได้นะครับช่วงวันหยุดเทศกาลอะไรประมาณนี้รถติดไปด้วยกัน
อืม
นั่งอยู่
ค่ะ
รถติดเดินทางแล้วอยู่บนรถแล้วรถติดนั่งคุยจีบกันอะไรประมาณนี้ก็ได้
รักแรกพบที่รถนี่แหละ
ประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่คือชาวราศีกันครับผมครับ